สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเกม Trick Boarder กันนะครับผม จะเป็นเรื่องของ Snowboard นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดและวิธีการเล่นกันนะครับผม คอนเซปต์หลักๆก็คือการเล่น Snowboard นั่นเอง มาเรามาดูกันเลยดีกว่าฟึบ แกะออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็จะมีตัวเกมนะครับผมมีคู่มือแล้วก็มี สายรัดด้วยเนาะนะครับเดี๋ยวมาดูคู่มือกันเบื้องต้นก่อนเนาะนะครับผม เช่นเคยครับผมอ่านไม่ออกเหมือนเดิมนะครับหน้าหนึ่งอยู่ไหนหน้าหนึ่งอยู่นี่นี่ นะครับ หน้าหนึ่งก็จะพูดว่า Trick Boarder นะครับผม ก็รายละเอียดอุปกรณ์มีปุ่มอะไรบ้างนะครับ หน้า2จะเป็นเรื่องของหน้าจอนะครับผมเดี๋ยวกดให้มันชัดนิดนึง หน้า2จะเป็นเรื่องของหน้าจอนะครับ ก็จะอธิบายในการถอดถ่านใส่ถ่านเนาะนะครับ หน้า3เป็นอันไหนโอเคนี่ขอข้อ3เสร็จปุ๊บเขาจะพูดว่าโหมดมีอะไรบ้างเนาะก็จะดูว่าโหมดมีอะไรบ้างมี1 Free Play Time Trial แล้วก็ Full Alarm Set น่าจะเป็นเรื่องของตั้ง เวลานะครับแต่ละโหมดมีอะไรบ้างก็เขียนไปนะครับ อันนี้คือบอร์ดตัวบอร์ดนะครับผมก็จะมีหลายไซส์นะครับ Freestyle เน้น speed Technical เน้น jump Advanced เน้น Time Trial Mode นะครับผมก็คืออันยาวจะเล่นยากกว่า คอร์สมีทั้งหมด10 คอร์สนะครับ ตามรูปภูเขาเลยนะครับ ในส่วนวิธีการเล่นเล่นยังไงนะครับผมก็อธิบายว่าจะมี gate นะครับผม ไม่รู้เล่นยังไงไม่รู้อ่านยังไงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าหลักๆก็คือถ้า gate มันวิ่งไปให้รีบกดนะครับเนี่ยซ้ายสุดให้รีบกดขวาสุดให้รีบกด ถ้าขึ้นลงตรงนี้ gate ขึ้นมาให้กด balance ให้ดี เพราะว่ามันจะล้มนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราอะครับกดซ้ายขวา gate เนี่ยนะครับผมเลยจุดเนี่ยมันจะเคลื่อนตัว อย่างเช่น ขวาสุดปุ๊บมันจะไปทางซ้ายอะไรเงี้ยครับผมก็จะบิดไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้ ในส่วนของ step 5คือการหมุนจะหมุนได้แบบนี้ครับตามรูปเลย ซ้ายขวาตรงนี้มุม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 นี้ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดเราครับสามารถที่จะไปถึงมุมสุดได้นะครับ แล้วทำกระโดดกดกระโดดเนาะตอน speed ที่เหมาะสมนะครับที่เขาจะเขียนว่า speed เหมาะสมเนี่ยจะจำได้จะหมุนตัวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันว่าเราจะจำได้หรือเปล่านะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นรายละเอียดเรื่องของ slope นะครับเขาเรียกว่าคะแนนนะครับผมเขาจะบอกถึงเส้นชัยได้500แต้ม speed 31 กิโลเมตรได้50แต้ม41 51นะครับผมก็คือยิ่งเร็วยิ่งได้แต้มเยอะ แล้วก็ติดลบนะครับผมถ้าน่าจะล้มนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม โอเคนะครับ มาพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่า นี่ครับ ผมขอซูมนะ เอ้ยนี่มันซูมออกซูมเข้าถูกแล้วปึ๊บ นะครับ อันนี้ก็จะเลือกโหมด อันนี้เลือกอันนี้ก่อน เลือกบอร์ดเขาบอกว่าบอร์ดอันนี้ง่ายสุดใช่ไหมมา เลือกคอร์สครับ โอ้อะไรยาวๆนั่นเลย โอเค เลือกอันนี้กันง่ายสุด มา กดขวานะครับ พอ balance มันซ้ายขวาให้กดนะครับผม แต่ถ้าเรากดไหลยาวเงี้ย มันจะขยับตำแหน่งเห็นไหม อันนี้เร็วไปต้องลดนะครับผม balance เดี๋ยวมันจะ balance เสียนะครับ ตอนนี้สูงได้แล้ว เดี๋ยวเราจะทำไต่สูงนะครับผม เราจะกระจัมแล้วครับ เอ้ยล้ม เร็วเกินครับ ล้ม ล้ม เนี่ยพลาดเลย อ้าว อ๋อ ฉากเปลี่ยนอีก โอ้ เซ็งเลย เซ็ง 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 คือมันขึ้นสูงไปแล้วมันก็ร่วงลงมาเพราะว่าฉากมันเปลี่ยนครับ ตอนนี้เลี้ยงแบบนี้ไปก่อนครับ balance ให้ดีครับผม อ้าว มาแล้ว มาแล้วถึง ตรงนี้เราขึ้นอะไรไม่ได้แล้ว จะถึงเส้นชัยแล้ว อ้าวล้ม จะลงถึงเส้นชัยแล้ว จะถึงแล้ว จะล้ม จะล้มทั้งนั้น อ๋อ ถ้าเรากดสลับไปเรื่อยๆ speed จะเพิ่ม นี่ ผ่านแล้วครับผม กูดนะครับ แต่เรายังหมุนตัวไม่ได้นะ เอาใหม่ อันนี้คือโหมด เล่นโหมดหนึ่งอีกรอบ มา เดี๋ยวลองใช้เป็นอันที่2ดูเผื่อจะหมุนง่ายครับ ด่านเดิมนี่แหละ มา อ้าวล้มอ่ะ balance เสีย แต่สั่นแรงมากด้วยนะ ผมว่าความเร็วมันต้องมีผลนะ ถ้าเกิดเราเร็วไม่พอมันจะไม่ได้เนี่ย 23แล้วมา อย่างเงี้ยขึ้นได้แล้ว ผมว่า อ้าวล้ม ทำไมล้มอ่ะ มัน speed มัน balance เสียเหรอ อ๋อ แต่ว่าอาจจะต้องกด1ตรงนี้รัวๆครับ เพื่อไม่ให้แบบมัน balance เสียครับ ไม่ได้ม้วนตัวแล้วเนี่ย ล้มอีกแล้ว เนี่ย ปล่อยไอ้ตรงข้างล่างไว้มากๆไม่ได้ แล้วก็ถ้าเราล้มนะครับผม จำนวนครั้งถึงกำหนดเนี่ย 5 ครั้งมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มันจะแพ้นะครับ เนี่ยฮะ ครบ 5 ครั้งแล้วครับผม ก็ลบอีก 50 ลบ 50 ไปเรื่อยๆ สกอร์ 0 นะครับผม game over นะครับ เดี๋ยวเราเล่นกันใหม่ครับอีกตาหนึ่งโอ้ย ขึ้นไม่ได้ ลืม กระโดด นี่กระโดดได้แล้ว ต้องเอามันเกตมันถึงแล้วกระโดดนะครับผมอ้าวล้มล้มล้ม ลงมาล้มอุตส่าห์หมุนตัวสวยๆได้ ได้หมุนตัวครั้งเดียวครับ เพราะว่าฉากมันได้แค่นี้ครับ คือมันต้องมีฉากที่แบบเป็น โค้งสูงครับถึงจะได้ครับ เราจับ balance ครับจับ balance นี่ ต้องกดให้ดีนะครับ ถ้ากดมากไปเดี๋ยว มันจะขึ้นข้างบนเห็นไหม เดี๋ยวจะล้มได้ครับผม ถึงแล้วได้500คะแนน จบแล้วนะครับ850คะแนนนะครับ ถึงเส้นชัย นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม Trick Boarder ถือว่าเป็นเกมที่สนุกใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็เล่นง่ายด้วยนะครับ มีระบบสั่นด้วย ถือว่าเป็นเกมยุคใหม่นะครับผมปี 1997 นะครับ ก็สำหรับคลิปหน้าผมจะรีวิวเกมอะไร เดี๋ยวคอยติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ